เออสวัสดีครับ
ดูแป๊บเออ ถ่ายแล้ว
เออถ่ายแล้ว อันนี้เราอยู่กับเพื่อน เริ่มเลยไหมทุกคน
ฮะ
เริ่มเลยไหม
เออ เออเดี๋ยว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 ขาดอีกสองคน
โอเค โอเคเต็มแล้ว
สองคน เออ เริ่มเลย
ใครจะเป็น impostor วะ อ้าวทำไมมีคนออกเกม
ไม่รู้ รู้แต่ว่าเราอยากเป็นน่ะ
เสียวสันหลังเลยวะครั้งแรกเลยที่เรา cast เกมกับคนอื่นเนี่ย
อ่ะฮะ
crewmate ได้เป็น crewmate
พอสเออจะพอสเออใครวะ
เราไปทำ เราไปทำ quest ฮะ
แตง เตรียม เตรียมตัวเดทได้เลย
ทำไม ทำไมเหรอ no น้องโม
โลเกต impostor ที่ไม่มีใครรู้ โลเกตมาแล้วเว้ย
นี่มันยังไม่ได้ยัง เอ้ย มันถ้าเองพูดถ้าเองทำอย่างนี้มันไม่มาเลยดิ โซรถ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นกูไม่เป็น
เดี๋ยวไปทำ quest ที่ห้อง storage ก่อน
มาที่กล้องวงจรปิดเลยดีกว่า
อะสีฟ้าตาย น้ำมันมีสาเหตุเลย
ไม่กล้องสีฟ้า
เอกเจอบอกใส่อะไรไหม
โน
อ๋อเหรอ
โนเวสเตนมยาน
งั้นเราโหวต skip ก่อนไหม
เออโหวตเลยก็โหวตก่อนเลย เออเราโหวตสีแดงดีกว่า
ฮะ
เราโหวตสีแดงดีกว่า
แต่เราว่าอยากโหวต
สีอะไรอ่ะ
สีแดงเหมือนกัน แล้วสีขาว
โอ้โห
<laughs> มีแต่เองเองกับเราไม่โดนโหวต ไม่ใช่ งั้นเรา
Not imposter แองเองอยู่ไหนอ่ะ
เออ
เราอยู่ในห้องกล้องวงจรปิด
เราอยู่ storage เก็บของกำลังทำ quest อยู่
เราอยู่ในกล้องวงจรปิดมาหาเราดิ
อ้าว
เอ้า เอ้า
impostor ออกเกม
อย่าง
รอบต่อไปนะครับ
เราจะบอกอะไรอย่าง
เออ
แต่เราเราจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง
<coughs> ว่ามา
เพิ่งตื่นเราเพิ่งตื่น
คลิปช่อง เราเราเป็น crewmate เหมือนเดิม
กูบอกว่ากูเพิ่งตื่น
เหรอ
ใช่เราเพิ่งตื่น
อ๋อ เราเอ๊ะ
เฮ้ยเราอยู่เราอยู่ในห้องควบคุมยานนะ
เรา เราอยู่แอดมิน ห้องแอดมินนะที่รูดบัตรอะ เย่ผ่าน
เอ๊ะหวัดดีสีเขียว
อ้าวมีคนปิดประตูใส่ โอ้เกือบ
โอ๊ยโอ๊ยไอ้สีเขียวเป็น
เข้มหรืออ่อน
อ่อน
เหรอ
อ่าเราอะ
เราต้องกดปุ่มใช่ไหม
ได้ไปกดปุ่มนะบัตรนาวเลย
แต่ว่าเราไม่มีสาเหตุนะ
เออ อ๋อ โบสีเหลืองโบสีเขียวอ่อนเลย
โอเค
นบัตรนาว
สีเขียว เราพิมพ์บอกมาแล้ว โหวตเขียว ข้อเสียของเกมที่เราเกลียดที่สุดคือเวลาเราบอกว่าคนนั้นเป็นอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะมาโหวตเราเว้ย
เออ
เกือบบอก เออเขียวอ่อนโดนโหวตเยอะกว่า
เอออย่างนั้นแหละ
บอกแล้ว
อย่างนั้นแหละ
ให้ไว้
เราจะได้ชนะ
น้ำโมไม่มีทางตายฟรีแล้ว ชนะ
เย่ ทำไมต้องบอกชื่อกูด้วย
เอามามามา น้ำโมเขาเกมยังอะไรเออ
ตะกี้โฆษณา
ชื่อเองชื่อโซลสเหรอเนี่ย
ใช่อันนี้เหมือนใน Call of Duty ที่เราเล่นเลยใช่ไหม
ง่ายๆคือทุกเกมเอง เองจะชื่อโซลสเลยเหรอ
ได้
เออเอาจริงมา
นี่คือชื่อนี่คือชื่อ เราในเกม
<coughs> เข้าใจแล้ว นี่วันนี้
เฮ้ย
ช่วงโควิดสิบเก้าฮะ
เฮ้ยคู่
อะไรเหรอ
คู่ เฉพาะแตงคู่หูนินจาดิ
ไหน ว้าว จาฟอสไนท์เลย เก็บเริ่มไปแล้วทุกคน น่ะเริ่ม
ถ้ามีคนเยอะมันก็สนุกอย่างเงี้ยแหละ
นั่นสิเนาะ crewmate เหมือนเดิม ยังไม่มีใครได้เป็น เรายังไม่ได้เป็น impostor เลย
เราก็ยังไม่ได้เป็น
น้ำโม ทำไมเองมีพิรุธ น่าสงสัยวะ speed และวิ่งหนีเลย น้ำโมเองไม่ได้เป็นจริงเหรอ
ไปเลย ถ่ายคลิปอยู่
เองไม่ได้เป็นเองไม่ได้เป็น
อะไร
impostor จริงนะ รู้สึกมันน่ากลัวเลยก็ไม่รู้ เอ๊ะเองหัวเราะอะ
ไม่จริงอ่ะ
มีพิรุธมากเลย
เอออ้าว
แดงแดงโดน เราอยู่
แล้วเปล่าทำนะ
เราอยู่ห้องห้องเครื่องยนต์นะ
เฮ้ย ไอเด็กแดงไม่ใช่
What the สีส้มหรือเปล่า แฮกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย แต่แดงอีกตัวหนึ่งมันไม่มีชื่อนะ
เออว่ะ
หุ่นหรือเปล่า
แล้วว่าเขียวเข้มว่ะ
<coughs> กด skip ก่อนทุกคน <coughs> ยังไม่มีอะไรน่าสงสัย
อืม
เราจะไว้ชีวิต
นี่เล่นยาวนะอะ
เราจะไว้ชีวิตแกกับไอโซรสเพราะว่า เองน่าสงสัยมากเลย
ไม่
เน็ตโอเคก็เราเราไม่โหวตก็ได้
อ่ะไม่มี
แล้วมันมี quest ไหม
เย่กูรอด
เราไปห้อง navigation ก่อน
ไม่มี
สีม่วงน่ากลัวจังวะ Among Me ชื่อโคตรแปลกเลย Among Me เอ็งเอ็งอยู่ไหนอะนะโม
จะอยู่ที่ไม่รู้ดิ
ห้องมันเป็นอย่าง
เรากำลังต่อสายไฟอยู่
อ๋อโอเค สีเขียวทิ้งขยะ
วะ
เออ ตายหรือเปล่า
ไอ้สีฟ้ามันเป็น
ฟ้าเหรอ
ใช่ มันฆ่าเรา
โอเค
เองต้องล้างแค้นให้เรานะ
มันโหวตเองเหลือแหละ
ไม่รู้ดิ โหวตมันเลย
<coughs> มันชื่อว่า iPoster ด้วย แล้วมีคนโหวตเราสองคนเนี่ยนะ <coughs> อ๋อยัง
อ๋อ
มันมีคนโหวตเราด้วยอ่ะ
ใช่ เราเห็นแล้ว
ทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่มีคนเชื่อเราเลยอ่ะ
แตงเองยังไม่รู้อะไรหรอก
ว่า
นิ่งๆ เองอะอยู่นิ่ง
ทำไม
ๆเราอยู่ข้างหน้าเอง
นะ
เราอยู่ข้างหลังเอง
เออวิญญาณแล้วกูว่า quest สุดท้ายอยู่ที่ห้อง storage
ใช่
ทิ้งขยะเหรอไม่ใช่ เฮ้ยสีฟ้ามาสีฟ้าวิ่งวิ่งวิ่ง กดสีฟ้า
เราต่อสายไฟก่อน
<coughs> ฮะเป็นผียังทำ quest ได้ด้วยเหรอ
ต่อสายไฟก่อน
<coughs> ผีทำ quest
ใช่ อืม
อ้าวสีฟ้าออกเกม
เย้ชนะ
เริ่มเลยใช่ไหม
เอาเริ่มเลย
<coughs> มา เริ่มกันต่อเลย นี่ไม่อยากเป็น impostor นะ
เราอยากเป็นอ่ะ
เนาะ
โอ้โห แตง
อะไร
เราไม่อยากจะฆ่าเองเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะฆ่าคนอื่นแทน
เอาง่ายคือเองจะ
เอ๊ะ
เองจะต้องเหลือเราเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
โอ๊ยใครปิดประตูวะ อ๋อ
โอ๊ยจะใครล่ะ
<laughs> ก็มีเองนี่
เรา เอ๊ะ
งั้นเราจะไม่บอกคนอื่นกันแล้วกันนะว่าเองเป็นอะเราจะแกล้งทำเป็นสงสัยนิดหน่อยนะ
ฮะ
<coughs> มัน
อ่าหวัดดีสิ อืม
ไม่มีคนเติมด้วยเอง
เป็นสีฟ้ามันได้สนุก การเป็นสีฟ้า อย่า
เราเป็น
อย่านี่นะ
เราเป็นสีน้ำเงินทุกคนเราเป็นสีน้ำเงิน ทำ quest อยู่ที่ห้องห้องขับขับขับยานอยู่ ห้องขับยานเล่นโคตรยากเลย
ใครเป็นจิ้วอะ
<laughs> เราเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาสีชมพูกัน
สีชมพูมาเติมนะเองมาซื้อลูกด้วย โห quest เต็มเลยห้องไฟ แทบจะทุก
อยู่ไหนวะ
ดาวน์โหลดไฟล์ <coughs> เอ็งค่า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 สีอะไร
สีน่าจะจำไม่ผิดน่าจะสีเขียว
ค่าที่ห้องอะไร
ห้องพยาบาลอะ
ห้องสแกนใช่ไหม
ใช่
ว่าแต่ไม่มีใคร
วันนี้สีชมพูอืม
เออเอ็งค่าเร็วจังวะ มาแล้ว
มาแล้ว
สวัสดี
สวีดัต
สีชมพูมันชื่อว่าสีชมพูชื่อ บี ที เอส นี่หว่าดารามาเล่นเหรอ
นี่ เอส ซี พี
ศูนย์สี่เก้า
หมออีกา ศูนย์สี่เก้าใช่แล้ว
ทำไมทำไมมีแต่คนตั้งอย่างนี้วะ มาเล่นกัน
หมออีกาจะอยู่เฉยๆกันลึกกัน
แน่ใจนะคุณหมอ
เออ
อิมพอร์ตอ่ะ
เย่กูไม่ได้เป็น
อันนี้บอกไว้ก่อนนั่นคือตาสุดท้าย ตาสุดท้ายนะตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเรียนพิเศษ
ต้องไปแล้วนะ
ต้องไปเรียนพิเศษ
อ้าวโรงเรียนเหรอ
เรียนพิเศษเฉย
อ๋อ
เราอีกอย่าง
เรามี quest ต้องทำ
อุ้ย มีคนตัดไฟ เอ้ย ตัดออกซิเจนนี่หว่า <coughs> โอ ทู หกสามแปดหนึ่งหก
ออกซิเจน to fly
เฮ้ย จะตายกันหมดแล้ว อุ้ยเกือบ โอ้เกือบตายกันหมด อ้าว
โอ้ออกซิเจนอ้าว
อีกแล้ว โอ้โห
มีแค่หก เองเป็นเหรอ
โอ้ย ชื่อแดงมาเยือนเลย
ฮะ
ชื่อสีแดงเลย เองก็น่า
ทำไมเองเป็นเนี่ย
เออเป็น impostor แต่ไม่กล้า ไม่อยากฆ่าเองเหรอ
อ้าวจริงดิ
เออ ไม่อยากฆ่า
แป๊บนึงขอรูปแบบแป๊บ
เดี๋ยวไปทำ quest ก่อน impostor ก็มี quest นะ
อ่าฮะ แจ้งเองอยู่ไหนเราหาเองไม่เจอเลย
เราอยู่ที่ห้องเครื่อง เราตัด เราตัด
เออ